เก็บตัวแต่เดินนี่
กินหมูกระทะค่ะ
ขึ้นเลยอ่ะ ไม่อยากถ่าย
พอเอาละ
โธ่ยังไม่ทันถึงนาทีอยู่
ทำนี้แหละ ทำนี้ก็เอาบ่
เอาเลยเฮ้ย
จะเอเวอร์นะ
ถ่ายวิดีโอ
สวีมันไม่เอาเหรอ
ไม่ยังมาเพื่อนไม่ถูก
แซมเอามีดมากรีดนะเอามีดมากรีดมีดนะ ไม่ไหววะ บี
ไม่มี
ยูซิโร่ปะ
จะพานี่แหละ
เอามาโหลดพากะ
กินมีแซ่บอยู่โอ้ย
แบบนั้นละ กินไปกินไปเนี่ยยานเอ็ดคือพี่ได้ผลึกอีก
แม่นบอก
เออแล้วไปขึ้นเชือกกองไอ้ผลึก กินไปเอ็ดคือพี่ได้ผลึกเนาะบ้าป้าป้าดึงหีบนี่ครับ ตายบัสไปได้ พละอ๋อมือค่อยพละบอเลยเนาะ
กินมาได้ดอก
ทำให้สมหูนะ
บอกอย่าเอิ้นจุ่มโหมาส่ง โอ้ยเสียคิวเสียเสียหมดนะ
สุมหัวคือ
เอาเสื้อในเนื้อหมูกะ
เขาไม่ให้เกินสักคนเนาะ
เนี่ยอ๋อ
10 คนบ่
ห้าค่ะ
ห้าพอดีนี่กะ
ใช่ค่ะเขาให้เกินเออห้าพอดีนี่กะ
ไม่เกิน
จะเอาชนิดเด็ด
เรียวๆเลยเหรอ เอามาโรยไหมอินรสดีนะยูซิโร่ สวี
ต้องโรยอ่ะ
อืมไม่ทันหรอปะ
เดี๋ยวจะแซ่บ
สวี
ใจเย็นใจเย็น
สวีไปซื้ออันนั้นตลอดนะเห็นอันนั้นดีบอก
อ่ะ
เห็นผู้เบาเขาอยู่
เออ
อันไปซื้อลูกชิ้นเห็นมีผู้เบาเขาอยู่บอก
เอาแล้ว
เออ
เมนู แน่เห็นบอกแล้วทาคอยหึง
คนละมีเรา
เรามีได้ใด
ไม่ได้
อืมคันจะเห็นแล้วแสดงว่าได้แล้วตะกี้เนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้เพิ่งบอกสวี เขาทาคอยหรือเขาทาเจ้าวะ
เออคือยาย
เออ
เดี๋ยวนี้จะเราไปที่เด็กนะ
อืม
ยาย
เธอ
นี่ทำ
เธอก่อน
เมตตาเนื้อย่างกัน
มีแมนเม่
อันนี้
แม่เออค่อยเถียงขาดจืดเด้อเออเนื้อคูค่อยได้น่ะ
แม่
ค่อยไม่ลง
เมื่อคู่ฉันยังไม่เกิด สักทีเราร้องเพลงสคอยมือนั้น เขาก็เลยว่าเสียเจอเด้อเด้ออันนี้นะท้องคอนผู้ชายของเราอันนี้ละ
อ้าวกลิ่นหอมแต่เนาะ
มาแม่
มาเด้อจ้ากินหมูกระทะกับน้องมิน กะว่าไปเลย
ค่ะสไตล์
กะว่าไปเลย บิมีอันเอาลงนะก็เบิ่ง
กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
ยังจะกลับไป
ด้นสดเลยนะคะด้นสดเลยวันนี้
น้ำลาย น้ำลายจนหืยเบิ่งแน่
มักสดเลยนะคะหมูก็ได้
ไหมพ่อดูนะ
พอลงเนื้อ
สวีก็เอาย่างเข้าใต้แหน่
ไม่บอกคน
จับ
พอเศร้าแหละ
ย่าง
ทำบ่เสียไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำผิด
ทำใช่ไหม เขาเลยว่าทำใช่ไหม
นั่งรถมันไม่เห็นเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะมันนี้โดนสดเลยนะทุกคน
ยังมาคือก็ได้
เอา
สุดาได้
<laughs> เกิดพิมพ์บึบลุง สวีเอานั้นไป ล่าสุด มาไหมฮะหำเหมือนกัน
นั่งรถนั่งรถไม่เห็นเนาะ
<laughs> ย่านผหรือบอกภาษากองรู้สึกนะพอ
อืม
ลูกสาวคนโตอยู่ตรงนี้นะคะลูกสาวคนโตนะคะ
นั่น
อืมเห็นแต่มือนึงก็พอแล้ว
น่าพอ
หน้าไอ้ตายหลาย
เราโตเขาอีกแล้วบอก
นี่ค่อยเฮากองนำ
คุณอย่าเฮากองผู้ใดอันลีนะงอกเจ้าอย่าเฮากองใดอันมาแล้วอย่าเฮากองใดงอกได้เมื่อกี้หันนะ เธอจะงอกใครไปทั่วไม่ได้นะ
มามินเรียก FC เรียก FC กินบังมิน <laughs>
<laughs> จึงเลยเอาดูเข่ากระทะเอิญดู
งามท่านเบิดอยู่
บอกโอ้สำรวมนิดนึง
ติดคอได้ติดคอได้
มันผ่อนนะผ่อนหมดเลยปะ
พอเลยอ้าว sorry
คุณแม่ FC ทุกท่านมาทานหมูกระทะกันหนูนะคะ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปอยบอกพี่เป็ด
มาเลยจ้ากินหมูกระทะกับน้องมีนก็ว่าไป ถ้าเราเขินไปเลยก็ดอขอสคริปต์เป็นว่าบอก พอขอสคริปต์นะพอขอสคริปต์นะพอ สวีย่างที่อันนี้นะ ย่างได้หรอ หมักมาแล้วบอก ไข่เดเบิร์ดแหละอยู่ในถุงผักอีกถุงหนึ่งนะ
โอ้นั่งอยู่
มีไข่ในจาน
ข้างในขี้คานเฮา
ไปเอาแม่มิ เอาไข่มาเลยนะ
วัน
นี่เราเอาไข่มาเตาะเสิร์ฟหมักหมู
เอาแบบ
มาเลยจ้ากินหมูกระทะกับไม้หมิ่น มากินกระทะกับหมูหมิ่นนะคะมากินหมูกระทะกับหมูหมิ่นนะคะทุกคน
ได้เหรอจะไลฟ์สดบ่
อืม
ถ่ายวิดีโอ พักก่อนมากินหมูกระทะกับหมูหมิ่น <laughs> ลั่น เนาะสวัสดีมันฟาง
คือโหด
ถ้าเหลือนี่นะ
กระโดดแล้วหนึ่ง
เนี่ยย่างเด้อเอาลงเลย
นะ
ใช่มันระเบิด
มันระเบิดโมที่เท่าไหร่
มิ้นน้องตะลูตูตูเนี่ย
ฮะ
โหตะลูตูตูหลายแฮะ
มันเค็ม
หาทำเอาอยู่
ไปวันละกี่ปีกระเตะค่ะ
แชมป์
ยังปีมาขัดลาย
เอาไส้ตันมากิน
ก็แต่แล้วก็ห้อง
ตั้งแต่เลยก็ห่ออันที่เอามา
กระเตะ
แล้วย่างบอก และตลอด
ก็เลย
มันดาดคอย
มีคิวพอ
ก็จะไล่เอาในกว่าหามอยู่คือปอนอยู่บอกตอนนั้นนะ
อืม
พอแหละ
วันนี้
อีพอ
บอกไม่พอ
เอาละ
อ้าวพอแล้ว
ก็มีบอกเขาเลยดิ
เค็ม เค็มแห้ง
อันนี้บอกค่ะนั่นคือประโยคที่มินจะพูดนะคะเค็มแฮง
ยอด
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ